ครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีสวกลุ่มหนึ่งนะครับ ตามรูปเนี่ยนะฮะ ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็การให้สัมภาษณ์เนี่ยมีการใช้ข้อความที่ผมมองว่าเป็นคำหยาบคายนะครับ มีการด่าว่า พวกนี้โง่ พวกนี้ไม่ฉลาดนะครับ แล้วก็ข้อความอื่นๆอีกนะฮะซึ่งในส่วนเนี่ยผมก็มองว่า มันเป็นคำที่คนระดับสวเนี่ยไม่สมควรที่จะพูดออกมานะครับ ซึ่งมันก็มี ข้อบังคับนะครับเกี่ยวกับกฎหมายของจริยธรรมของสวอยู่นะครับ ก็คือในเรื่องของ การไม่ให้เกียรติผู้อื่นนะครับ แสดงกิริยาไม่สุภาพ ใช้วาจาไม่สุภาพนะครับ เสียดสีบุคคลอื่นนะครับ ก็เป็นเรื่องของจริยธรรมจริยธรรมของสวนะครับ ก็เลยมายื่นเรื่องขอให้ทางท่านประธานเนี่ยครับช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับ ไม่ใช่คนเดียวนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ย ร่วมกันให้นายเสรีเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการให้สัมภาษณ์ในแต่ละคำเนี่ยนะครับ จะต้องรับผิดชอบร่วมกันทุกคนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่อย่างน้อยๆ น่าจะมีเจ็ดถึงน่าจะสิบคนนะครับ ตามที่ดูจากข่าวมานะครับผม ในส่วนนี้นะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ เอ่อการใช้รัฐสภาเนี่ยในการแถลงข่าว ถ้าเกิดเราฟังเนื้อข่าวนะครับ ก็จะทราบนะฮะว่า มีแต่เรื่อง ตัวเองเนี่ยถูกคุกคาม ญาติพี่น้องถูกคุกคาม หรือว่า ธุรกิจของตัวเองนะครับ อาจจะเกิดผลกระทบ แล้วเรื่องพวกนี้มันเรื่องส่วนตัวทั้งนั้น มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ประชาชนเขาต้องสนใจ แล้วก็ไม่ใช่ภารกิจของสวนะครับ คุณมาแถลงข่าวทำไม แล้วใช้รัฐสภาแถลงข่าวได้อย่างไร รัฐสภาเนี่ยครับ สร้างด้วยเงินภาษีประชาชน ค่าแอร์นะครับแอร์เนี่ยเปิดเนี่ยเงินภาษีประชาชน นะฮะแล้วก็ ในเรื่องของ ค่าไฟนะครับ ก็เงินภาษีของประชาชนทั้งนั้น แล้วคุณมาแถลงข่าวเนี่ยได้ยังไงนะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งหมดเลย อันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมาแถลงข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนเนี่ยก็อยากให้ทางสวเนี่ยครับร่วมรับผิดชอบร่วมกันนะครับ แล้วก็ถามว่าไอการแถลงข่าวเนี่ยแถลงเพื่ออะไรก็ต้องบอกเลยนะครับจริยจริยธรรมของสวเนี่ยเขาบอกนะครับว่าคุณจะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพล กระแสสังคม เพราะฉะนั้นเมื่อการปฏิบัติหน้าที่ของคุณเนี่ยนะครับ มีประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์มา คุณก็ต้องทำต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าออกมาแถลงข่าวเพื่อจะให้เขาหยุดวิพากษ์วิจารณ์ มันมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่หวั่นต่อกระแสสังคมแล้วนะครับ แล้วก็เกรงกลัวต่ออิทธิพล ถ้าเกิดว่าปฏิบัติหน้าที่แล้วเกรงกลัวต่อกระแสสังคมในลักษณะนี้นะฮะผมว่าลาออกไปดีกว่านะครับผมเพราะว่า จริยธรรมสวเขาก็บอกอยู่นะครับคุณต้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่หวั่นเกรงแต่ปรากฏคุณมาแถลงข่าวมาบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบนะครับและจะดำเนินคดีกับทุกคนเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนคุณจะดำเนินคดีกับใครจะไปฟ้องใครอะไรยังไงเนี่ยครับจะไปแจ้งความเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวถามหน่อยครับว่ามีใครมอบหมายให้คุณมาแถลงไหมนะครับประธานมอบหมายมาหรือเปล่าถ้าประธานมอบหมายมาก็ออกมารับผิดชอบนะครับเพราะว่าไม่ใช่กิจการภารกิจของสวนะฮะ พวกเราทุกคนเนี่ยรวมทั้งนักข่าวเนี่ยก็เสียภาษีกันทั้งนั้นนะครับผมไม่ยอมอ่ะนะที่จะมาให้ใช้รัฐสภาเนี่ยในการแถลงข่าวเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็การไปแจ้งความหรือว่าการดำเนินคดีต่างๆเนี่ยนะครับ ออกจากวุฒิสภาหรือเปล่า นะครับมันไม่มีไงมันเป็นการดำเนินคดีในส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ผมมองว่าเป็นการเป็นความผิดตามประมวลจริยธรรมของสวนะครับก็เป็นที่มาที่จะมายื่นร้องเรียนต่อท่านประธานในวันนี้ขอให้โปรดพิจารณาลงโทษตามประมวลจริยธรรมของสวครับ